กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรนักศึกษาพระบาลีทุกๆรูป และขอสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ศึกษาบาลีทุกๆท่านนะครับสำหรับเทปนี้ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการแปลล้มประโยคยตะ หรือแปลล้มสาธนะง่ายๆสั้นๆนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ประโยคยตะนั้นก็คือประโยคสังกรนะครับ หรือเรียกว่าเป็นประโยคอเนกถประโยค ก็คือประโยคที่มีเนื้อความตั้งแต่2ตอนขึ้นไปถึงจะชัดเจน เป็นประโยคตอนเดียวไม่ชัดเจนนะครับ ในที่นี้เนี่ย ประโยคยะเนี่ย ก็จะมีหลายวิภัตตินะครับ เกี่ยวกับ แล้วแต่เนื้อความตอนนั้นๆว่าจะเป็นวิภัตติไหน เมื่อต้องการจะแปลล้มเนี่ยต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสาธนะ แล้วก็วาจกอย่างเข้าใจนะครับ พอมีความเข้าใจแล้วเนี่ย ก็สามารถจะแปลล้มได้ง่าย และออกมาสละสลวย เป็นต้นนะครับ ในที่นี้ผมจะอธิบายโดยย่อและสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ อันดับแรกมาดูก่อนนะครับ สาธนะมี7ท่านทั้งหลายคงทราบแล้ว มาดูตรงวาจก วาจกก็มี5ก็ทราบแล้วเช่นกันนะครับ ทีนี้มาดู ในนามกิจนะครับ ในนามกิจเนี่ย เขาจะมี ปัจจัยแบ่งเป็น3หมู่นะครับ ก็คือ กตุรูป กัมมารูป และก็ภาวรูป กตุรูปเนี่ย ก็คือ กตุรูป มีปัจจัย คือกวินีนวุตุรูนะครับกัมมารูปก็คือขานยะ กัมมารูปกับภาวรูปคือขานยะ แล้วก็กตุรูปกัมมารูปภาวรูปเนี่ยก็คือออินตเวติตุงยุนะครับ ในด้านของวาจกเนี่ยกตุรูปก็คือ กตุวาจก แล้วก็เหตุกตุวาจกนะครับ พากรรมารูปเนี่ยก็คือกัมมวาจก แล้วก็เหตุกัมมวาจก ภาวรูปก็คือภาววาจกนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยมาดูข้างล่างกันนะครับ กัตตุรูปนะครับกัตตุรูปกัตตุศาสนะมีคำแปลว่าผู้ หรือผู้โดยปกติ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมขอเน้นว่าควรจำนะครับ ควรจำ ครับ บวกกับเข้าใจนะครับ เข้าใจ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ใหญ่ไปหน่อย ควรจำบวกกับ เข้าใจนะครับ เข้าใจ กตุรูปคืออะไรครับกตุรูปก็คือกตุวาจก หรือเหตุกตุวาจก กตุศาสนะก็คือศาสนะคือ ศัพท์ ที่สำเร็จมาแต่รูปวิเคราะห์ใช่ไหมครับ ศัพท์ที่สำเร็จมาแต่รูปวิเคราะห์ ซึ่งผู้ทำเป็นผู้กระทำเองเนี่ยก็จัดเป็นกัตตุสาธนะนั่นเองนะครับ กัตตุรูปกัตตุสาธนะมีคำแปลว่าผู้หรือผู้โดยปกติ กัตตุรูปกัมมสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่ กัมมารูปกัมมสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่อันเขา ภาวะรูปภาวะสาธนะมีคำแปลว่าการ ความ หรืออัน เช่น คมนังการไป ภุญชนังการกินเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ กัตตุรูปกรณสาธนะมีคำแปลว่าเป็นเครื่องหรือเป็นเหตุกัมมารูปกรณสาธนะมีคำแปลว่าเป็นเครื่องอันเขา หรือเป็นเหตุอันเขา กัตตุรูปสัมปทานสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่ กัมมารูปสัมปทานสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่อันเขา กัตตุรูปอปาทานสาธนะมีคำแปลว่าเป็นแดนนะครับในอปาทานสาธนะนี้ไม่มีกัมมารูปนะครับ กัตตุรูปอธิกรณสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่กัมมารูปอธิกรณสาธนะมีคำแปลว่าเป็นที่อันเขา ทั้งหมดนี้ นะครับ เป็นการ แปลนะครับ แปลเป็นคำแปลของรูปและก็สาธนะคู่กันนะครับ กัตตุรูปนะครับ กัมมสาธนะ ตรงนี้นะครับก็คือ ตัวประโยคเนี่ยตัววาจกเนี่ยมันเป็นกัตตุวาจกหรือเหตุกัตตุวาจก แต่ตรงประโยคยะเนี่ย มันเป็นทุติยวิภัตตินะครับก็คือเป็นซึ่งนะครับเป็นซึ่ง ก็เลยเป็นกัมมสาธนะ ตรงกัมมารูปเนี่ย ถ้าข้างหน้าเนี่ยนะครับข้างหน้านี้เข้าใจหมดนะครับก็จะรู้ได้ว่า รูปนะครับกัตตุรูปกัมมารูปภาวรูปเนี่ยอย่างไหนเป็นวาจกอะไรเมื่อเข้าใจตรงนี้ก็ไปได้นะครับ ทีนี้มาดูสาธนะนะครับสาธนะ กัตตุสาธนะ จะแปลว่าผู้นะครับหรือผู้โดยปกติ กัมมสาธนะ ก็แปลว่าเป็นที่ เป็นที่นะครับแต่ในกรณีที่กัมมสาธนะ เป็นกัมมารูปนะครับจะแปลว่าเป็นที่อันเขานะครับ ตรงนี้ผมได้ถ้าท่านมีหลักพื้นฐานมาก่อนเนี่ยพอมองดูตรงนี้นะครับก็จะเข้าใจได้ง่ายละ ถ้าผมพูดเยอะไปเนี่ยความยาวของเทปจะยาวไปแล้วก็จะเป็นเยินเยอะไปนะครับ ทีนี้มาดูเข้าเรื่องกันอีกทีหนึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อเข้าใจข้างบนแล้วเนี่ยครับมาดูตรงนี้นะครับเมื่อจะแปลล้มยะตะให้กำหนดดูที่ยะศัพท์ขีดไว้เลยนะครับ ให้กำหนดดูที่ยะศัพท์และกิริยาคุมภาคของประโยคยะ เพื่อที่จะได้ทราบถึงคำแปลของสาธนะดังนี้ นะครับ ยะศัพท์เนี่ยเป็นปฐมาวิภัตติเท่ากับโยนะครับตัวอย่างนะครับโย เป็นกัตตุสาธนะ เป็นกัตตุสาธนะนะครับยะศัพท์เป็นทุติยาวิภัตติเท่ากับยังเป็นกัมมสาธนะ ยะศัพท์เป็นตติยาวิภัตติเท่ากับเยนะเป็นกรณสาธนะ อันนี้พูดเกี่ยวกับเรื่อง สาธนะอย่างเดียวนะครับยังไม่พูด ถึงพวก รูปนะครับรูปได้พูดไปข้างบนแล้วนะครับเกี่ยวกับพวกวาจกอะไรนะครับเป็นต้น ยะศัพท์เป็นจตุถีวิภัตติเท่ากับยัสสะเป็นสัมปทานสาธนะ ยะศัพท์เป็นปัญจมีวิภัตติเท่ากับยัสมา เป็นอปาทานสาธนะ ยะศัพท์เป็นสัตตมีวิภัตติเท่ากับยัสมิง หรือยัตถะเป็นอธิกรณสาธนะนะครับในที่นี้ไม่มีฉัฏฐีวิภัตตินะครับ ทีนี้พอท่านทั้งหลายเข้าใจนะครับจับประเด็นตรงนี้ได้แล้วเนี่ยอ๋อ ยะศัพท์นะครับยะศัพท์แต่ละอย่างเนี่ย ก็ มีรูปนะครับ เป็นวิภัตติเนี่ยต่างกันเป็นปฐมาทุติยาตติยาจตุถีปัญจมีหรือสัตตมีต่างกันไปนะครับเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ สามารถแปลล้มยะตะได้ดีนะครับ เมื่อยะมีรูปเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นสาธนะนี้ มีรูปเป็นอย่างนี้คือเป็นวิภัตตินี้จะเป็นสาธนะนี้อันนี้ควรจำนะครับแล้วก็ควรเข้าใจไว้ ทีนี้เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยก็มาดูข้างล่างต่อนะครับ ต่อไปให้กำหนดดูยะศัพท์ควบคู่กับกิริยาคุมภาค ควบคู่กับกิริยาคุมภาคตรงนี้ก็หมายถึง เราจะมาดูควบคู่กับ ตัวรูปนะครับกับตัวรูปกรรมารูปภาวะรูปเกี่ยวกับวาจกนะครับของประโยคยะโดยให้สังเกตที่ยะศัพท์ว่าเป็นวิภัตติไหน เพื่อที่จะได้ทราบว่าเป็นสาธนะอะไรเมื่อแปลล้มจะมีคำแปลว่าอย่างไรดังนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ยะศัพท์นะครับดูตรงนี้นะครับ ยะศัพท์เป็นปฐมาวิภัตติส่วนกิริยาคุมภาคเป็นกัตตุวาจกเช่น โยกับกโรติแสดงว่าเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะจะมีคำแปลว่าผู้ ยะศัพท์เป็นปฐมาวิภัตตินะครับกิริยาคุมภาคเป็นกัตตุวาจกโยกับกโรติ แสดงว่าเป็นกัตตุรูปกัตตุรูปมาจากไหนครับ กัตตุรูปมาจากกโรตินะครับ เพราะว่ากัตตุรูปเนี่ยแสดงถึงกัตตุวาจกกับเหตุกัตตุวาจกใช่ไหมครับแล้วกัตตุสาธนะมาจากไหนครับ กัตตุสาธนะ มาจากโยนะครับมาจากโย นะครับซึ่งยะศัพท์เนี่ยเป็นปฐมาวิภัตติจะเท่ากับกัตตุสาธนะนะเพราะว่าแสดงถึงผู้ทำเป็นผู้ทำเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างข้างล่างลงมาเนี่ย เป็นตัวอย่าง ที่ผมได้เขียนไว้นะครับ เมื่อดูเทียบกับประโยคแรกเข้าใจแล้วเนี่ย ประโยคล่างต่อมาก็เหมือนกันนะครับใช้หลักการเดียวกันอีกสักประโยคนึงครับ ยะศัพท์เป็นปฐมาวิภัตติส่วนกริยาคุมภาคเป็นกัมมวาจกต่างกันนะครับ เช่นโยกับกริยเตนะครับแสดงว่าเป็นกัมมารูปกัมมสาธนะจะมีคำแปลว่าเป็นที่อันเขาเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนละ ทีนี้มาดูอีกที ยะศัพท์นะครับตรงนี้ ยะศัพท์เป็นทุติยาวิภัตติส่วนกริยาคุมภาคนะครับ เป็นกัตตุวาจก เช่นยังกับกโรติ แสดงว่าเป็นกัตตุรูปกัมมสาธนะจะมีคำแปลว่าเป็นที่นะครับกัตตุรูปมาจากนี้ กัมมสาธนะมาจากยังที่มีรูปเป็นทุติยาวิภัตตินะครับ ข้างล่างก็เป็นเช่นเดียวกันอย่างนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้กัน หมายเหตุนะครับ หมายเหตุ กตุรูปกัมมสาธนะกัมมารูปกัมมสาธนะกตุรูปสัมปทานสาธนะและกัมมารูป สัมปทานสาธนะทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่อันนี้นะครับตั้งแต่นี่มาถึงเนี่ย ที่มีคำแปลว่าเป็นที่แล้วก็เป็นที่อันเขานะครับในเวลาแปลล้มจริงๆเนี่ย เขาจะแปลออกแค่คำว่าที่นะครับ หรือคำว่าซึ่งเท่านั้นเองนะครับ แปลเข้ามาเพื่อให้กระชับและได้ความนะครับตัวอย่าง พูดง่ายๆคือเวลาแปลล้มจริงๆเนี่ยจะไม่แปลว่าเป็นที่หรือเป็นที่อันเขานะครับแต่จะแปลว่าที่หรือแปลว่าซึ่งเฉยๆนะครับตัวอย่างเช่นยังมยาวุจติตังวเทหิคำใดอันเราย่อมกล่าวเธอจงกล่าวคำนั้น แปลล้มเนี่ยจริงๆเนี่ยจะแปลว่า แปลล้มปกติแบบเอาคำแปลเต็มนะครับจะแปลว่าเธอจงกล่าวคำ ที่เราได้กล่าวไว้นะครับหรือแปลว่าเธอจงกล่าวคำซึ่งเราได้กล่าวไว้ อันนี้เป็นการแปลล้มที่ นิยมใส่มาแค่คำว่าที่หรือคำว่าซึ่งนะครับจะไม่นิยมใส่แบบเต็มนะครับจะไม่นิยมใส่แบบเต็มว่า เธอจงกล่าวคำเป็นที่อันเรากล่าวอย่างเงี้ยครับ เนาะอันนี้เป็นที่ทราบแล้วก็เข้าใจกันนะครับ กตุรูปกัมมสาธนะนะครับกตุรูปสัมปทานสาธนะและกัมมารูปสัมปทานสาธนะก็มีวิธีแปลแบบนี้เหมือนกันหมายความว่าก็มีวิธีแปล จะออกแปลล้มเนี่ยแค่คำว่าที่หรือคำว่าซึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วน ไอ้คำว่าเป็นที่เนี่ยจะไม่ออกนะครับไม่ออก ตรงนี้เข้าใจนะครับ ดูตรงนี้อีกทีครับ ผมอาจจะอธิบายเร็วไป ยังมยาวุจติตังวเทหิใช่ไหมครับคำใดอันเราย่อมกล่าวเธอจงกล่าวคำนั้น มาข้างล่างดีกว่าครับ นี่นะครับ ยัง มยา วุจติ ตัง วะเทหิ จะสังเกตว่าประโยคยะเนี่ย ให้ท่านทั้งหลายลองบอกผมนะครับว่าเป็นรูปแล้วก็สาธนะอะไรครับ รูปเนี่ยดูที่คุมภาคนะครับเราจะทราบได้ รูปเนี่ยเป็นวุจติ วุจติเป็นกตุรูปกัมมารูปหรือภาวะรูปครับ เป็นกัมมารูปนะครับเพราะว่าเป็นกัมมวาจก ทีนี้เมื่อเป็นกัมมารูปเนี่ยเรารู้เลยว่าอ๋อประโยคยะเนี่ยเป็นกัมมารูปแล้วและเป็นสาธนะอะไรครับ ยังตัวนี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับเมื่อเป็นประธานเนี่ยจึงเป็น กัมมารูปนะครับกัมมารูปเพราะว่า ยังเนี่ยเป็นตัวประธาน ประโยคนี้เป็นกัมมารูปนะครับกัมมารูปกัมมสถานะ กัมมารูปกัมมสถานะมีคำแปลว่าอะไรครับกัมมารูปกัมมสถานะมีคำแปลว่าเป็นที่อัน เขานะครับเป็นที่อันเขา ทีนี้ประโยคตะประโยคตะเนี่ยเป็นกัตตุวาจกนะครับโยกตะวังเข้ามา โยกตะวังเข้ามา ตะวังอันว่าท่าน จงกล่าวตังซึ่งคำนั้น เวลาแปลล้มเนี่ย เวลาแปลล้ม ให้ดูที่ประโยคยะนะครับประโยคยะเนี่ยมีคำแปลว่า เป็นที่อันเขาใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นกัมมารูปกัมมสถานะ เมื่อมีคำแปลว่าเป็นที่อันเขาเนี่ย ก็ ให้เราตัดยะทิ้งไปเลย แล้วเราแปลนามนะครับแปลนามของประโยคตะก็คือวจนังอย่างเดียว นะครับ เธอจงกล่าวคำนะครับคำ ถ้าแปลเต็มๆนะครับเธอจงกล่าว เธอ นะครับ เธอจงกล่าว คำ อันเป็นที่อันเรากล่าวนะครับแปลเต็มๆอย่างนี้แต่ว่าเขาจะไม่แปลอย่างนี้นะครับเขาจะแปลสั้นๆก็คือแปลคำว่าที่หรือคำว่าซึ่งเข้ามาเฉยๆนะครับตัดคำว่าเป็นออกไป เอาใหม่ครับ มาตรงนี้ เอาลบแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เอาใหม่เธอ จงกล่าว คำ ที่เรากล่าว แค่นี้เองครับเธอจงกล่าวคำที่เรากล่าว นะครับไอประโยคยังมยาวุจตินะครับแม้จะเป็น ยะ มะหัง วะ ทามิ ตังวะเทหิก็ตามนะครับ ก็จะมีคำแปลอย่างนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้เป็น กัตตุรูปนะครับเพราะว่าวทามิเนี่ยเป็นกัตตุวาจกเป็นกัตตุรูป กัมมสาธนะอันนี้เป็นกัตตุรูปกัมมสาธนะเพราะยังเนี่ยยังตรงยมหังเนี่ยเป็นทุติยาวิภัตติไม่ใช่เป็นปฐมวิภัตตินะครับเป็นกัตตุรูปกัมมสาธนะมีคำแปลว่า เป็นที่นะครับเป็นที่ ไอ้คำว่าเป็นที่เนี่ยเมื่อแปลล้มเนี่ยก็ออกแปลออกคำว่าที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นประโยคที่1ตรงนี้ หรือประโยคที่2ตรงนี้ ก็มีคำแปลเหมือนกันนะครับแปลเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่เขียนต่างกันเฉยๆอันนี้เป็นกัตตุวาจก นะครับอันนี้เป็นกัต ส่วนอันนี้เป็นกรรม เท่านั้นเองนะครับต่างกันแค่นี้นั่นเองหวังว่าท่านหลายคงจะ จากที่ผมอธิบายก็น่าจะเข้าใจได้นะครับไปประมาณหนึ่งนะครับ ในประโยคยะที่เป็นรูปของ ตติยาจตุถีปัญจมีและสัตตมีก็มีวิธีแปลอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูขออนุญาตลบแป๊บนึงนะครับ ทีนี้มาดู ตรงสรุปนะครับ ตรงสรุปก่อนจากกันในเทปนี้ นะครับ สรุปว่ากัตตุรูปนะครับ ก็ได้แก่กัตตุวาจก และเหตุกัตตุวาจกกัมมารูปนะครับ ก็ได้แก่กัมมวาจก และเหตุกัมมวาจก และภาวะรูปได้แก่ภาวะวาจกนะครับ อันหนึ่ง เวลาแปลล้มศาสนะนะครับ การที่จะทราบว่าศาสนานั้นมีคำแปลว่าอะไร ก็ให้ดูที่ยศัพท์นะครับ ว่าเป็นวิภัตติไหนนั่นเองนะครับ ก็คือท่านทั้งหลายเนี่ยต้องกำหนดดูว่า ยศัพท์เนี่ยมันเป็นวิภัตติไหนนะครับ ถึงจะรู้ว่า มันเป็น ประโยคยะเนี่ยเป็นศาสนะ อะไรนะครับ ทีนี้ดูแล้วเนี่ยก็มาดูคุมภาคนะครับ คุมภาคเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเป็นรูปอะไร ก็คือเป็นวาจกอะไรนั่นเองครับ เราก็จะได้ทราบนะครับ ทราบว่าเป็นวาจกอะไร นะครับ ประเด็นสำคัญคือไปดูที่ยศัพท์นะครับว่ามีวิภัตติไหนและมีคำแปล มีวิภัตติไหนนะครับ ดูก่อนว่ามันเป็นวิภัตติไหน แล้วมาเทียบกับคุมภาคว่าเป็นรูปอะไร เราถึงจะทราบว่ามันเป็นรูปและศาสนะอะไร และมีคำแปลว่าอย่างไรนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับในเทปนี้นะครับ พูดตะกุกตะกักบ้าง ติดขัดบ้างนิดหน่อยก็ผมอธิบายสดๆนะครับ ไม่ได้เตรียมการมาก่อน ก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเทปนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ